ระตีเป็นเจ้าของธุรกิจร้านเสริมสวยชื่อดังในย่านนี้ แบบครบวงจร และยังมีร้านขายเครื่องประดับเครื่องแต่งกาย แต่ที่ขึ้นชื่อมากๆ คือ วิกผมของระตี งานดีมาก ไม่ว่างานแฟชั่น งานหนัง งานละคร แม้กระทั่งคอสเพย์ ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คุณภาพ มีออเดอร์เข้ามามากมายจนทำไม่ทันถึงขนาดต้องจองคิวข้ามเดือนข้ามปี ในช่วงที่มีโรคระบาดชนิดใหม่ รัฐบาลได้มีมติปิดและควบคุมสถานที่ชั่วคราว ได้แก่ ร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า สถานบันเทิง ผับ บาร์ คาราโอเกะ ร้านตัดผม และร้านเสริมสวย รวมถึงแหล่งอโคจรต่างๆ ยกระดับความเข้มมาตรการในกรุงเทพเพื่อแก้ไขและระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรค ธุรกิจและกิจการที่ได้รับผลกระทบไปต่อไม่ไหวก็ต้องปิดกิจการ หนึ่งในนั้นก็มีละตีด้วยที่ต้องปิดร้านเสริมสวย รวมถึงต้องย้ายร้านขายเครื่องประดับไปขายที่บ้านแทน เพราะสู้ค่าเช่าไม่ไหว ลูกน้องก็ต้องเลิกจ้าง ระตีเปิดร้านขายเครื่องประดับที่บ้าน และแอบรับลูกค้าเสริมสวยอย่างลับๆ ส่วนมากจะทำพวกตัดผม ย้อมสีผม ต่อเส้นผม ในช่วงวิกฤตก็ยังมีโอกาส ในโลกออนไลน์ต่างพูดถึงวิกผม ระตีพยายามทำวิกผมแท้เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้า เพราะว่าวิกผมปลอมที่ทำจากเส้นผมเทียม สินค้าเมืองจีนมีราคาที่ถูกมาก ซึ่งเธอก็ไม่สามารถที่จะผลิตสินค้าที่มีราคาถูกสู้ได้ แพ้ราคาต้นทุนกับกำลังการผลิต เธอจึงต้องเน้นผลิตของแท้ที่มีคุณภาพเข้าสู้ ระตีสร้างร้านค้าออนไลน์ในแอปสีส้ม จากนั้นก็เริ่มไลฟ์ขายของ ช่วงแรกนั้นค่อนข้างเงียบเหงา ไม่มีคนเข้ามาดูเลย ของก็ขายไม่ได้ แต่เธอก็ไม่ย่อท้อ รตีศึกษาหาข้อมูลการตลาด เทคนิคการขาย รวมไปถึงการทำคอนเทนต์เพื่อสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ แม้เธอจะท้อ แต่เธอก็ไม่ถอย จนในที่สุด รตีก็เป็นที่รู้จัก เริ่มมีผู้ติดตาม สินค้าของรตีเริ่มขายได้เรื่อยๆ แต่ที่ขายเป็นพิเศษก็คงหนีไม่พ้น วิกผม งานฝีมือของเธอ ช่วงแรกรตีต้องทำทุกอย่างเพียงลำพัง แต่พอเริ่มไปได้ เธอก็เริ่มจ้างลูกน้องเข้ามาช่วยหนึ่งคน ซึ่งเขาต้องทำหน้าที่ตอบลูกค้าเป็นแอดมินประจำ จัดเตรียม เช็คสต็อกนับของ แพ็คของ รวมไปถึงช่วยงานต่างๆจิปาถะ รตีได้ลองนำวิกผมปลอม เส้นผมสังเคราะห์จากจีนมาขาย แต่ผลตอบรับไม่ดี ลูกค้าต่างชอบงานฝีมือของเธอมากกว่า ซึ่งช่วงหลังๆมานี้ ผมที่เธอนำมาทำวิกก็เริ่มหายาก ขาดแคลน ไม่พอต่อความต้องการของลูกค้า เธอประสบปัญหาในการหาผมที่มีคุณภาพสูงพอ จนกระทั่งได้พบกับลุงแก่ สัปเหร่อประจำสุสานแห่งหนึ่ง ลุงแก่บอกว่ามีผมจากศพที่สวยงาม เขาสามารถลักลอบขโมยผมจากศพคนตายมาขายให้ได้ ถึงแม้รตีจะรู้ตัวว่าผิดจรรยาบรรณ แต่เธอก็ตัดสินใจซื้อผมจากศพมาทำวิก หลังจากที่รตีแก้ไขปัญหาในเรื่องวัตถุดิบได้แล้ว เธอก็เดินหน้าธุรกิจต่อ หาของมาขาย ทำวิกผมจากเส้นผมคนตาย แล้วก็ไลฟ์ขายของ ซึ่งเธอก็ขายดิบขายดีเป็นอย่างมาก มีอยู่วันหนึ่งที่ละตีไลฟ์ขายของตามปกติ อยู่ๆก็มีลูกค้ามาป่วนในไลฟ์ ลูกค้าคนนั้นโวยเรื่องวิกผมมีกลิ่นสาบ ซึ่งแอดมินของเธอก็พยายามควบคุมสถานการณ์ แต่แล้วก็มีลูกค้าอีกหลายรายเข้ามาโวยวาย พิมพ์คอมเมนต์ป่วนแชทกลางไลฟ์ พวกลูกค้าเรียกร้องให้คืนเงิน สถานการณ์ย่ำแย่มาก จนละตีไม่สามารถขายของต่อได้ จึงต้องปิดไลฟ์กลางคัน เช้าวันรุ่งขึ้นมีลูกค้ามาโวยที่หน้าบ้านของละตี เขาเรียกร้องเงินคืน พร้อมเอาสินค้าจำนวนมากมาคืน หลายวันต่อมาก็มีลูกค้าทยอยส่งวิกผมคืนร้าน ละตีสูญเงินจำนวนมาก ทำให้ต้องเลิกจ้างลูกน้อง เนื่องจากของขายไม่ได้เลย ลูกค้าหนีหายหมด เพราะชื่อเสียในเรื่องกลิ่นสาบของวิกผม ทำให้คนในโซเชียลมองว่าร้านของละตีเอาเปรียบผู้บริโภค หลอกลวง ขายสินค้าไม่มีคุณภาพ ลูกน้องไม่พอใจโกรธแค้นละตีเป็นอย่างมากที่ไม่จ้างเธอ ในช่วงที่สถานการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ การจะหางานใหม่เป็นเรื่องที่ยาก โรคระบาดก็ยังอยู่ แต่เธอก็ยังต้องใช้เงิน เธอจึงวางแผนที่จะขโมยเงินและข้าวของที่พอจะมีราคาในบ้านของละตี ละตียังคงเจอปัญหาอย่างต่อเนื่อง ลูกค้าบ่นว่าวิกผมมีกลิ่นเหม็นสาบอย่างกับคนตาย บ้างก็บอกว่าเจอผีหลอก พวกเขาแสดงความไม่พอใจ รวมตัวกันมาทวงคืนเงิน แต่ละตีไม่ให้เธอปิดบ้านปิดร้านหนี ละตีรู้สึกเครียดมากจึงกินยาแก้แพ้ให้รู้สึกง่วงแล้วหลับไป ในคืนนั้นเอง ลูกน้องกลับมาที่บ้านละตี พร้อมกับพาแฟนมายกเขาปล้นบ้านตอนกลางคืน ขโมยเงินหลายหมื่น ทองสลึง และเอาพระโบราณไปด้วย ละตีตกใจมากเมื่อรู้ว่าโจรขึ้นบ้าน เธอมุ่งไปที่จุดเก็บเงินแต่ก็ว่างเปล่า จากนั้นก็รีบไปเช็คข้าวของต่างๆว่ามีอะไรที่ถูกขโมยไปอีกบ้าง เธอแทบคลั่ง เครียด หงุดหงิด สับสน ตื่นตระหนกจนไม่รู้จะทำยังไง เธอนั่งฟุบลงกับพื้น น้ำตาไหลพราก ฝนตกพรำๆ เธอนั่งใจลอยฟังเสียงฝน พอเริ่มได้สติ เธอก็คิดจะไปแจ้งตำรวจ ในขณะที่เธอกำลังจะลุกขึ้นยืน มีเสียงเท้าเดินเข้ามา ลักษณะเสียงเหมือนคนเดินด้วยเท้าเปล่า มีเสียงหยดน้ำหยดลงพื้น อย่างกับว่าเดินตากฝนมา เสียงนั้นเข้าใกล้เธอเรื่อยๆ ละตีกั้นใจรุกรีบไปเปิดไฟ ปรากฏว่าตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลย แต่เมื่อสังเกตดีๆ ละตีเห็นรอยเท้าที่เป็นคราบน้ำตรงพื้นข้างหน้า รอยเท้าที่เห็นนั้นเป็นรอยเท้าที่เดินมุ่งมาหาเธอ เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าดังจนน่ากลัว ไฟดับลง ทันใดนั้นละตีก็เห็นเงาดำปรากฏอยู่ตรงหน้า ตอนนี้ในบ้านไม่มีพระคุ้มครองแล้ว ผีก็เริ่มปรากฏให้รตีเห็น พอได้สติเธอวิ่งไปที่ห้องนอนตัวเอง ระหว่างทางที่วิ่ง เธอเห็นเงาดำๆหลายตน ยืนมองอยู่ตรงกองสินค้าที่ถูกส่งคืน พอรตีเข้าไปในห้องนอนได้ เธอกระโดดขึ้นเตียงพร้อมกับหยิบผ้าห่มมาคลุมโปง เธอหวังให้เรื่องนี้เป็นแค่ฝัน อยากให้ฝันร้ายนี้รีบจบลง แต่แล้วผ้าห่มเธอก็ถูกดึงออกอย่างช้าๆ เธอไม่สามารถฉุดลังผ้าไว้ได้ รตีนั่งหลับตาปีตัวสั่น เธอได้แต่ภาวนาให้คืนที่โหดร้ายนี้ผ่านไป แต่แล้วก็มีมือคู่หนึ่งจับที่หน้าเธอ พยายามถ่างตาเธอให้มองขึ้นมา เบื้องหน้าที่เห็นทำให้เธอช็อก บรรดาผีๆที่อยู่รายล้อม มีผีตนหนึ่งดึงผมของรตีจนหนังหัวเปิดติดมาด้วย นั่นเพราะว่ารตีเอาผมของคนตายไปต่อ เจ้าของเส้นผมนั้นได้มาทวงคืน